ครับมาต่อที่ของเขาเรียกว่าอดีตคนใกล้ชิดแล้วก็ลูกน้องนะครับสุดที่รักอย่างคุณอดิศรเพียงเกษนะครับก็
อืม คุณรู้ได้ไง
เขาก็อยู่มาด้วยกันตลอดแล้วนะฮะ
อ๋อโอเคโอเคค่ะ
เขาคุณอดิศรก็ยกนะฮะว่าคุณทักษิณเนี่ยเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณครับเชื่อนะครับว่าจะกลับมาช่วยเสริมกำลังใจให้คนในพรรคเพื่อไทยครับแล้วก็คิดว่าตัวคุณทักษิณเองคงไม่หวนเล่นการเมืองแล้วครับแต่จะให้คำปรึกษาทุกภาคส่วนเพราะเป็นคนที่มีประสบการณ์เยอะครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้แต่เกินมาขนาดนี้ก็รู้แล้วเขารักกันจริง
ครับ
ค่ะคุณอดิศรเพียงเกษนะคะสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยค่ะได้กล่าวถึงกรณีที่คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเดินทางกลับประเทศไทยนะคะว่าเรื่องแรกเลยตนรู้สึกดีใจเพราะก่อนหน้านี้คุณทักษิณบอกว่าจะกลับมาเมืองไทยหลายครั้งแล้วหรือหาเสียงข้างไหนก็จะเอาคุณทักษิณกลับบ้านแต่ในที่สุดนะคะคุณทักษิณก็กลับมาเองตนเองจึงถือว่ามาเสริมกำลังใจเพราะถือว่าเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของพรรคเลยนับตั้งแต่ไทยรักไทยแล้วค่ะพรรคพลังประชาชนและก็พรรคเพื่อไทยค่ะส่วนอนาคตจะเป็นอย่างไรนะคะคุณอดิศรกล่าวว่าจากประสบการณ์ของท่านคือคุณทักษิณเนี่ยที่ไปมาแล้วทั่วโลกเชื่อว่าคงจะนำประสบการณ์เหล่านั้นมาให้คำปรึกษากับทุกส่วนของประเทศไทยได้ไม่ใช่เฉพาะแค่พรรคเพื่อไทยส่วนจะส่งผลต่อพรรคเพื่อไทยอย่างไรนะคะคุณอดิศรมองว่าก็เป็นเรื่องของขวัญและก็กำลังใจมากกว่าเมื่อถามว่าคุณทักษิณกลับมาในครั้งนี้จะกลับมาเล่นการเมืองและเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองหรือไม่คุณอดิศรบอกเลยนะคะตนไม่คิดว่าไม่คงไม่นะคือไม่เกี่ยวกับการเมืองค่ะแต่ไม่แน่อาจจะเป็นที่ปรึกษาและในแต่ละวันนะคะเชื่อว่าจะมีคนไปเยี่ยมเยือนไม่มีเวลาทำอะไรแล้วหรืออาจจะมีเวลาไปตีกอล์ฟบ้างซึ่งตนก็ยืนยันว่าขอต้อนรับการกลับมาของคุณทักษิณผ่านไปเกือบ2ทศวรรษแล้วก็คนยังไม่ลืมคุณทักษิณเพราะปกติแค่
ครับ
1-2 ปีก็ลืมกันแล้วซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่น่าศึกษาค่ะ
ครับ